มื้อนี้ยายรัตน์มาขอพร แล้วมื้อนี้ยายรัตน์ก็สิมาบริจาค อั่น กระเบื้องเนาะจ้ะเนาะ อยู่วัดบ้านยายรัตน์นี่แหละ เพิ่น เพิ่นสร้าง อั่น เขาเอิ้นอิหยังวะ สร้างอิหยังน้อยายรัตน์คือเว้า คือบ่รู้วะ คันว่าโบสถ์ก็มีละ อือ ก็มีบริจาคเฮ็ดกระเบื้องเนาะจ้ะเนาะ สร้างอิหยังวะ ศาลาละมั้ง เพิ่นกำลังสร้างกันอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวยายรัตน์สิไป สิถ่ายให้เบิ่ง แต่ว่าตอนนี้ยายรัตน์สิเฮ็ด อั่น สิเขียน อั่น บริจาคก่อน ยายรัตน์สิทำบุญก่อน ซื้อลอตเตอรี่แล้วก็มาทำบุญ อันนี้ก็ปิ้นหน้าปิ้นหลังเนาะจ้ะเนาะ ขออนุญาตเด้อจ้ะเด้อ วัดบ้านยายรัตน์เองนี่แหละจ้ะ แต่ยายรัตน์บ่ค่อยได้ลงวัดลงวา อันนี้ก็ดังก้องแก้งก้องแก้ง บรรยากาศในวัดก็เย็น ลมพัดโวยโวยเนาะจ้ะเนาะ คักคัก เอา ยายรัตน์สิเฮ็ดสองอัน ยายรัตน์สิเฮ็ดสองอันเนาะจ้ะเนาะ อันนี้จ้ะเด้อ ตู้บริจาคเพิ่น โอ้ยเนาะ ยายรัตน์ได้แล้วจ้ะเด้อ ยายรัตน์สิไปติด นี่ตู้บริจาคเพิ่น ยายรัตน์สิเอามาติด จะให้ยายรัตน์ติดก่อนค่ะ เอาอีกแล้ว สาธุ ตู้บริจาคของเพิ่นเนาะจ้ะ ขออนุญาตเด้อจ้ะ เอ้า แอดเวิร์ด นี่ล่ะสิพามาเบิ่ง นี่เพิ่นกำลังสร้างอันนี้แหละ อันอันตัวนี้แหละจ้ะเพิ่นสร้าง นี่ โบสถ์เออกุฏเพิ่นเอิ้นว่ากุฏเนาะจ้ะเนาะ นี่เพิ่นกำลังสร้างตัวนี้นั่นจ้ะเด้อ ยายรัตน์บ่ได้ขึ้นไปไหว้ปู่ แน่คุณหมา ย่างมาหยังหมานี่ โอ้ยยายรัตน์เห็นแมวตัวหนึ่งคือสิเป็นแมวยายรัตน์ อยู่ไสน้อ มันแม่นแอดเวิร์ดอ้าวยายรัตน์ขอจบคลิปกันนะจ้ะเด้อทำบุญก็แล้วละ